ถ้าเกิดว่าทีมงานสามคนรวมกันกินได้เยอะกว่าพีให้พวกเธอกินฟรีตลอดปี
แม้ความหวังจะริบหรี่แต่เธอก็สู้ไม่ถอย
พอมัดผมแล้วอะมันถึงเวลาเอาจริงละ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามากินชาบูกันอีกแล้วนะคะคือบอกเลยว่าทริปกลับไทยรอบนี้เนี่ยพี่กินชาบูทุกวันแล้วทีมงานก็เลยบอกว่าถ้ากินเยอะขนาดนี้รบกวนเชิญที่นี่ด้วยนะคะจะไม่มาไม่ได้วันนี้เราอยู่กันที่ชาบูชิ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 นะคะเรากูต้องตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนนี้นะคะที่ชาบูชิเนี่ยเขากำลังมีเทศกาล Black Shabu ทุกคนก็คือชาบูมาดเข้มสองสไตล์ใครที่ชอบสไตล์ไทยๆเนี่ยก็คือจะมีชาบูที่เป็น base น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนใครที่อินความญี่ปุ่นชูการ์ชูการูนนะคะก็คือเขามีซุปคุโระนะคะหรือว่าซุปสุกี้น้ำดำที่เราก็ต่างชอบชอบกันเนี่ยแหละซึ่งซุปก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องราวดีๆที่ฉันอยากกินมากนอกจากนี้นะคะทุกคนมีอีกสิบเอ็ดเมนูมากเข้มนะคะคุมธีมสีดำเก๋ๆทั้งหมดนี้เริ่มต้นแค่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองแต่ไม่ได้กินเฉยๆนะคะเพราะว่าทีมงานไม่เคยให้กูได้กินอย่างสบายใจอยู่แล้วมีภารกิจมีเกมมาให้เราเล่นกันก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง ทุกคนแล้วถ้าเราเลือกไม่ได้ว่าจะซุปอะไรเราก็มาสองซุปเลยนะคะสำหรับ Black Shabu สิ่งนี้และนี่คือซุปเตี๋ยวเรือแม่ๆก็คือมีรอยใบไม้มาเกลียดการเรียกว่าใบไม้ปะกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเรือตีหน้าเวอร์เวอร์น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับนะคะเป็นซุปรสเข้มสไตล์ไทยๆซึ่งคนดูรู้โลกรู้ใดๆรู้ว่าพีชี่หัวใจก๋วยเตี๋ยวเรือเราสามารถแบบขออะไรนะน้ำพริกคั่ว
น้ำมันพริก
น้ำมันพริกคั่วก็คือเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มความเผ็ดได้เลย อุ้ยเผ็ดนะ คือใครที่ชอบแบบว่าเหมือนทรงแบบก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บๆเผ็ดๆคือต้องชอบแน่ๆมันเหมือนไอเตี๋ยวเรือที่แบบเขาจะต้องมีพริกลงก่อนมีอะไรคลุกเครื่องเชียร์ขอลองชิมซุปนะ
ใช่ไหม
อร่อยอ่ะ
ใช่ไม่ใช่
มันหอมกระเทียมมากเลยอ่ะมันมีความกระเทียมมีความใดๆอยู่ในเนี้ยสามารถเอามากินกับสิบเอ็ดเมนูมาดเข้มของเขาได้สันคอหมูคุโรบุตะหมูเด้งสาหร่ายลูกชิ้นเอ็นหมูเส้นคูชูกิริวุ้นเส้นญี่ปุ่นขอบคุณสำหรับวงเล็บที่แปลมาให้ด้วยมีเส้นราเมงเส้นเล็กใบโหระพาผักบุ้งและโกมะเทมปุระของคลาสสิกของชาบูชิเราก็หยิบได้จากสายพาน คือตัวชาบูชิเนี่ยเขามีไอ้เจ้าตัวเกม Black Shabu Hunter ด้วยสิ่งนี้ ซึ่งเป็นแอปของเขาเองเนาะเล่นได้ที่แอป b e f o o d นะคะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลดแอปมานะคะ เข้ามาในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วลากเมนูสีดำลงหม้อถ้าลากผิดก็โดนหักคะแนนด้วย นอกจากหิวแล้วคุณยังต้องมาทำอะไรอย่างนี้อีก แล้วก็ในทุกๆสิบแต้มเนี่ยจะได้รับโอกาสในการหยิบสิ่งที่อยากกิน ซึ่งตอนนี้อยากกินหลายอย่างมาก เล่นเจ้าเกมตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะลุ้นรับรางวัลมีทองคำแท่งสามบาทมีอะไรบ้าง
อันดับที่สองเป็นทองคำแท่งหนึ่งบาท อันดับที่สามกินชาบูฟรีตลอดปี เราเราไม่เอาที่หนึ่งหรือที่สองไหมเราเล่นให้ได้ที่สาม
มีแบบหกหมื่นแต้มแลกคูปองกินฟรีสี่หมื่นแต้มฟรีมาสี่จ่ายสาม
มากมายอ่ะถ้าเกิดว่าทีมงานสามคนรวมกันกินได้เยอะกว่าพีก็ไม่ต้องรอลุ้นหกหมื่นแต้มเดี๋ยวฉันจัดการติดต่อลูกค้าให้ให้พวกเธอกินฟรีตลอดปี
เอาไม่ได้ออกให้เออ
อ๋อไม่เดี๋ยวติดต่อลูกค้าไม่มีเงินขนาดนั้นค่ะ แต่ถ้าฉันได้เยอะกว่าล่ะ
ก็จะอร่อยจังเลยอย่างเงี้ยเอ้ยเก่งจังเลย
ผู้ท้าชิงนะคะของเรานอกจากพีเราก็จะมีทีมงานมีพี่แพรแม่นะคะมีพี่กกนะคะ
แล้วก็มีขาตั้งกล้อง
แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ จริงๆก็มั่นใจเคลียร์ท้องมาแล้วระดับหนึ่งนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก
มันจำกัดเวลาใช่ปะ
จำกัดเวลาเริ่มเลย
ไม่เห็นมีอะไรไหลออกมาเลย
เอ้ย
อะไรล่ะไม่มีเมนูดำเลยส่งเมนูดำออกมาเส้นหรือเปล่าเส้นหรือเปล่าใช่เส้นหรือเปล่าเส้นนี้หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วสี่สี่สี่แล้วสี่ สี่สี่
มันจะอยู่บนจานสีดำปะจานสีดำปะ
อุ้ย ใช่ใช่ใช่จานสีดำ
อ่ะอีดอกแล้วก็ไม่บอกให้กูดูจานแล้วกูก็ดูหมูใหญ่เลยแต้มฉันน้อยมากเลยอะทำไงดีเธอกี่แต้มแล้วอะ
ไม่บอก
อุ้ย
สี่สิบแปดแล้วตอนเนี้ย
เวอร์เธอฉันเพิ่งได้สองจานคือวันนี้กูจะอิ่มหรือเปล่า
เฮ้ย
ทำไมเธอได้ห้าสิบวะพี่ได้สามสิบก็คือแปลว่าหยิบได้ห้าจานแล้วพี่ก็หยิบได้สามจานก็คือมีเนื้อมีเส้นมีผักนะคะสามสิบแต้มได้เท่านี้
ได้เนื้อหมูเหมือนกันหมูสาหร่ายเป็นหนึ่งในแบล็คเมนูด้วยแล้วก็มีลูกชิ้นกินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่กินลูกชิ้นได้ไงอุ้ยฉันอยากกินโหระพาเธอหยิบโหระพาให้หน่อยสิ
เพื่อนนี้เหรอ มันเยอะอย่างเราอะ
อุ้ยอยากได้เส้นเล็ก
ได้สิคะ
เส้นเล็กอุ้ยเส้นเล็ก
เส้นเล็กค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งมื้อแล้วค่ะ
เห็นแล้วน่าอร่อยนะครับก้มหน้าก้มตากินเอากินเอาโอ้โหยังไม่มีใครอิ่มเลย
มาค่ะเล่นอีกครั้งแต่อย่างนี้มันก็คือแปลว่าเราก็สามารถนั่งนอนอยู่บ้านเราก็เล่นได้ก็คือเก็บแต้มไปเรื่อยๆแล้วพอถึงวันหนึ่งแต้มถึงเราก็มาเอาทองเอาชาบูฟรีอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เอาเหรอ
ใช่
เอานี่มึงกำลังหลอกให้กูเสียสมาธิหรือเปล่า
ใช่
กูไก่ได้เท่าไหร่แล้วอะ หูอือเหรอเงินเดือนออกหรือยังเดือนเอ้ยไม่มาแล้ว
ใช่แล้ว
ดิฉันได้สี่สิบเจ็ดคะแนนค่ะ
อุ้ย
ทำไมฉันถึงได้น้อยกว่าทีมงานตลอดไม่เป็นไรแต่เราได้สี่จานเท่ากันเราจะเล่นให้หมดไลฟ์นะมีห้าชีวิตแล้วเราก็จะลงมือกินมันต้องมีสักรอบสิวะที่ฉันแซงอีเมนูที่เลื่อนๆก็น่ากินเด้อ
เท่ากัน
นี่คือตำนานการแข่งขันเพื่อพิสูจน์ศักดิ์ศรี
ได้สี่สิบหก อะไรก็คือได้อีกคนละแปดจาน
เอ้
กินหมดหรือเปล่าดีกว่า
ยเขาท้าทายว่ะ
ทั้งสามคนจะต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
สถานการณ์ในหม้อตอนนี้เส้นราเมงกลายเป็นเส้นใหญ่แล้วนะ
ใช่แล้ว
ฉันเห็นนะว่าเธอได้คะแนนเท่าเดิมตลอดเลยอะ
นั่นสิ
ได้หรอแต่ฉันได้น้อยลงอะจะได้สี่สิบสามอะรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะต้องโดนเกมเบรกให้ไปกิน
เราเริ่มเราก็ไม่บอก
นะเริ่มเลยจ้า
ยามากุจิไล่ตามมาติดๆครับ
โอ้โฮเร็วขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย
โอ้เครื่องแรงแรงคุณคาซูต้องเร่ง speed นะครับไม่งั้นโดนแซงครับ
เราจะลากแบบสามนิ้วพร้อมกันแล้วนะ
กรรมการคะกรรมโกงค่ะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเจ็ดอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรต่อให้จะสี่สิบเก้าหรือสี่สิบเจ็ดก็ได้แค่สี่จานเหมือนกัน
เออวะ <laughs> ดีใจทำไมวะ
เดี๋ยวพี่จะเดินไปดูตรงซูชิบาร์ว่ามีอะไรบ้าง ข้าวแกงกะหรี่
อุ้ยรอดได้รอด <laughs> มีแกงกะหรี่ให้กิน
เฮ้ยนี่น่ากินมาก
ปลาไข่ชุบเกล็ดขนมปัง
เป็นการ create เมนูเองแบบงงๆเวอร์ ข้าวแกงกะหรี่น่ากินมากเลยอะ
จริง
แต่ไม่อยากตัดกำลังเธอเอาสิเธอเอาสิเริ่มเลย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
เอาละค่ะทุกคนแล้วเราจะมาชิมสิ่งที่เราไปหยิบมากันนะคะซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับ Black Shabu นะเขาเขียนว่ามันเป็นปลาไข่ชุบ blah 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 ทอด ไม่รู้คืออะไรแต่อร่อยมากเลยอะเหมือนเบอร์เกอร์ปลาฟาสต์ฟู้ดยี่ห้อหนึ่งแต่อร่อยกว่าและสดกว่าอุ้ยมันน่ากินมาก รสชาติเหมือนแซลมอนและไข่กุ้งแล้วก็แตงกวา <laughs> เขาให้ชีน้องไข่กุ้งเยอะมากอะเยอะแค่ไหนถามใจดูล่วงไปครึ่งอันแล้วในตะเกียบยังใหญ่อยู่เลยอะแม่
เฮ้ยพี่พีทำได้
อยากกินอีกแต่ว่ากลัวตัดกำลังเพราะว่าอยากชนะอยู่คือมันเป็นความคนเก๋นะทุกคนก็คือเราจะคุมโทนใดๆสีดำตลอดมาชาบูเราก็ต้องเป็น black ชาบู อร่อยดีเนาะเขามีเวอร์ชันผักไหม <laughs> คือชาบูชิมันเป็น comfort food นะทุกคนเอาจริงกินมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ยก็คือชาบูชิมาโดยตลอด
กินตั้งแต่สมัยที่แบบเราต้องเก็บเงินมากินกันอะ
จนตอนนี้
ก็ต้องเก็บเงินมากินอยู่
ก็เล่นเกมกินแทน
ใช้ใช้เก็บแต้มแทน
หรือนี่จะเป็นครั้งแรกที่ฉันกินเทมปุระกุ้งได้วะมันมีความหอมๆนะไม่รู้หอมน้ำจิ้มหรือว่าหอมเทมปุระเองไม่ได้ขอลองอีกสักคำซีเผื่อไม่ get เข้าใจหรอว่าทำไมเวลาเพื่อนมากินชาบูชิชอบหยิบอีเทมปุระกุ้งอะ
เป็นสงครามค่ะเทมปุระกุ้งเนี่ย
มา ก๋วยเตี๋ยวเรือยั่วๆจ้าเตี๋ยวเรือแล้วมันเป็นเตี๋ยวเรือที่เราใส่อะไรก็ได้นึกออกปะถ้าฉันจะสะดวกใส่ใส่ jellyfish ก็ได้จะสะดวกใส่ข้าวโพดลงไปในเตี๋ยวเรือก็ได้ เอานี้ทางนี้แม่ค้าถ้าเธอได้เลยนะ
น่ากินอยู่นะพี่พีตักน้ำซุปให้หน่อยสิ
รับบทแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเออเออเกินมาก
เฮ้ยมันเลิศมากนะลูกชงลูกชิ้นเนื้อเนื้ออู้ โอ้เผ็ดจริงแต่อร่อยมาก
งานตับก็คือจะต้องแล้วหรือไม่ฉันดูเหมือนไอ้นี่นะเหมือนแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ไหมได้อยู่เนาะ
ได้ได้อยู่ลุกได้อยู่
ถ้าดูได้อยู่เธอดูน้องตับสิมันเซ็กซี่มันดีมันที่สุดอุ้ยพอใส่ตับแล้วดูคือลือคือลือมาก
ตานี่โค้งเป็นเรือ
อร่อยอ่ะ
A few moments later.
โอ้โหหลายๆคนเริ่มออกอาการจุกให้ได้เห็นกันแล้ว
พี่ตากล้องปริศนาเนี่ยก็คือเขาจะกินอยู่อย่างเดียวเราจะกินแค่หมูสามชั้นในซุปสุกี้อีน้ำดำนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้ก๋วยเตี๋ยวเรือดี
แต่ก็คือกินอะไรอย่างเดียวเหมือนกัน หมูสามชั้นอย่างเดียวเหมือนกันในส่วนของพีชตรงนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเรายังมีอีกหกจานที่ต้องไปต่อไม่เอาข้าวแกงกะหรี่หรอ
อุ้ย
ข้าวแกงกะหรี่ไหมคะ
ก็น่าสนใจ
นี่ก็ใส่โคเก่งจังเลยอันนั้นไหมเอาอันนั้นไหมอันนี้ไหมประเด็นคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าพีชอยากชนะพีชต้องเล่นอีกรอบนึงนะ
เธอสู้ฉันไม่ได้
มึงกินกันสามคนค่ะ
โอเค
เฮ้ยสรุปเดบิวต์เข้าวงการเทมปุระกุ้งแล้วว่า Black โกมะเทมปุระ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้ว
ทำไมหล่อนกินได้ยี่สิบห้าหล่อนกินได้แค่ยี่สิบเอ็ดเพราะมึงกดแต้มได้แค่นั้นจ้า
เอางั้นเอาออกไว้รอบหน้ามึงเจอกู
คือถ้ารอบเนี้ยเล่นได้ไม่ถึงห้าสิบอ่ะมึงก็โมฆะไปเลยนะ
ไม่เป็นไรอิ่มแล้ว เป็นเรื่องของอนาคตไป
ตาแรกเธอต้องเล่นให้ได้ครอบคลุมที่เธอเพิ่งกินเกินไปนะ
ได้
เฮ้ยมันเริ่มเร็วขึ้น ยังอีกเหรอต้องเป็นตาเดียวหรือเปล่าที่ฉันจะชนะ
Time out.
เอ้ย
ใส่สิบปากอะค่ะคนนี้อุ้ยเขาได้สี่จานพอดีเลยมึงตั้งใจใช่ปะ
สมกับเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบมา
เอาให้ชนะกูนะเพื่อนเอากูไก่มาเล่นมา
ใกล้ไหวอีกกี่จานอะ
สี่
แม้ความหวังจะริบหรี่แต่เธอก็สู้ไม่ถอย
ฉันรู้สึกมั่นใจว่าทุกคนอิ่มแล้วอะ กุ๊กไก่อย่าเล่นให้มันจริงจังมากได้บ้านนี่อะไรอะชาบูชิอีสปอร์เหรออุ้ยมันมันมันเร็วมากมันเร็วมากพี่พี่อุ้ยขออีกจานได้ป่ะขออีกจานได้ป่ะขออีกจานได้ป่ะอุ้ยไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยเหรอ อีทีมงานคือกินห้าจานพวกมึงก็สู้ๆเนาะพี่ได้สี่สิบปีอะ พี่ก็ยังตามหลังอยู่ดี
ไม่ได้รู้สึกดีใจขนาดนั้น
พี่ได้โควต้าเพิ่มมาอีกแปดทางนั้นได้เพิ่มมาอีกเก้านะคะแต่ว่ามาดูกันว่าเราจะไปถึงจานเหล่านั้นหรือไม่
สาวร่างเล็กคนนี้เธอทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งเวลาใกล้จะหมดแต่ก็ยังไม่มีใครยอมวางตะเกียบกันเลย
หล่อนเคี้ยวไม่หยุดเลยนะครั้งนี้ก็ sign off แล้วไม่รู้ทำไมปกติพินไม่ค่อยกินน้ำดำของที่ชาบูชินะพอมาลองตัวซุปดำของเขามันจึ้งอยู่นะพอนสึอร่อยมากสามชั้นลงน้ำดำจิ้มพอนสึ เอาแล้วค่ะทุกคนพี่เขามัดผมแล้วค่ะมาถึงเวลาเอาจริงละ
โอ้โหจานเนี่ยวางเรียงกันเป็นตั้งจนแทบจะมองหน้ากันไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
สามสิบแล้ว
อุ้ยกินเกินอีกแล้ว มันไม่ยอมแพ้เลยอะทุกคนทำยังไงให้พวกมันหยุดสรุปว่าตอนนี้นะคะพีชกำลังตามหลังอยู่ตอนนี้พีชมีอยู่ยี่สิบห้าทางนี้ก็คือสามสิบถ้าเกิดว่าพีชไม่อยากจะต้องเลี้ยงชาบูมันทั้งปีก็คือพีชจะต้องกินอีกห้าจาน
ซึ่งห้าจานนั้นคือผักทั้งสิ้น
แน่นอน
ได้เวลาที่เขาจะคอสเพลย์เป็นกระต่ายอีกครั้งหนึ่ง
หล่อนยังจะหยิบผลไม้มาอีกกูพยายามจะกินบี้ให้ทันอยู่ค่ะ
ด้านนี้ยังมีสาวอีกคนที่ยังไม่ยอมวางมือเลย
สุดยอดคนนี้มงต้องลงแล้วอ่ะเจ้าแม่ชาบูเชื่อเชื่อแล้วว่าอร่อยจริง
จบกันไปที่ในส่วนของทีมงานนะคะสามสิบจานถ้วนและในส่วนของดิฉันสามสิบเอ็ดจานตอนนี้เป็นสามสิบสองเพราะว่ากิน <laughs> เพราะว่ากินสับปะรดด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครดูสิ่งนี้นะคะแล้วหิวก็อย่าทนค่ะแม่ๆตามออกมาทานกันได้นะคะที่ชาบูชิใกล้บ้านทุกคนสนองนี้ความเป็นคนไทยที่แบบ I love ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรา refill เนื้อได้เรื่อยๆซูชิบาร์ก็มากมายเอาเป็นว่าก็คืออิ่มอร่อยคุ้มราคาด้วยแล้วก็แถมยังได้เล่นเกมลุ้นรางวัลกันด้วยนะคะขอบคุณชาบูชินะคะที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีในคลิปนี้เนาะที่ชวนที่มาลองซุปใหม่กันนะคะยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันไปวันนี้ไปก่อนแล้ว